สระว่ายน้ำเอเวอเรสต์กำลังเตรียมตัวจะเล่นน้ำอันนี้เป็นสี limited edition turquoise สีเหมือนทะเลสาบที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้อันนี้ไม่ใช่แมลงนะคะ อย่าเข้าใจผิด คือกิ่งไม้วิเศษค่ะ โอ้อันนี้หน้าตาคุ้นๆนะคะฮันแน่หลายคนคิดว่าวอร์ดเขียดตะปาดละสิ มันคือฟองสบู่วิเศษตะหากละคะ ดูสิมดเต็มไปหมดเลยสระที่งดงามแบบนี้ไม่มีทางมีองค์ชายโต มันคือสระว่ายน้ำขององค์หญิงเอเวอเรสต์ไม่มีองค์ชายโตเลยค่ะ จริงๆ เจ้านั่นอาจเป็นแค่ใบไม้ ไหนขอไปดูใกล้ๆหน่อยสิเผื่อตาฉันฝาด โอ้ยสีสวยเชียวเมื่อยจังขอนั่งพักตรงนี้หน่อยนะคะ เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองพี่เอวาเลย แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะที่มอง แต่ดูเหมือนจะมีหลายคนค่ะสระว่ายน้ำของข้าเต็มไปด้วยฟองสบู่มหัศจรรย์ เห็นฟองสบู่มหัศจรรย์ไหมล่ะ อิจฉาละสิที่บ้านตัวเองไม่มีอย่างเขาอะ <laughs>